จะลำอวยพร โอ้ โอ้ยละนอ โอ้ยละนอ โอ้ยโอ้ย ละเพิ่นมาบุญเอ๋ยบุญที่เฮาเคยสร้าง ละพ่อได้เป็นหนทางให้เฮานี่ได้เที่ยวไกล ละจังมีบาปมาเล่นเกินละจังมีเวรมาเล่นกองไว้ทำไปโนอ๋อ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  ห่างพี่ชาย ไว้ทำง่ายห่างอีนางสวยไม่ไม่ โอ้ โอ้ยโอ้ยนะ โอ้ยนะโอ้ยนะเออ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 โอ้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 ยละนา เออนี่ล่ะพี่ผู้เกษียณเอ่ยมามือนี้มาทำบุญกันเกษียณ ทำงานเวียนไปเวียนมา หกสิบปีละเด้อเจ้าบุญของเฮาปีนี้บุญหลายจังได้พอบุญหลายจังได้พองละบุญเฮานอพี่น้องได้มายองส่งเสริมละสุขเกษมเสมอมัน หลายวันเอ้ยแต่กับดาวทำงานอยู่เจ้าเจ้าใจนั้นบ่พะนิ่งละมาปีนี้ได้เกษียณแล้วให้มีแต่ความสุขเด้อพี่เด้อเด้ออ้ายเด้อ อันตรายภายดูกอย่าได้มีมาไกลขั้นเจ็บหัวเจ็บไข้หายไปให้เท่าทั่วขั้นเจ็บขาและปวดท้องให้หายอีหลีละมามื้อนี้ตั้งก่อการกุศล น้องสิขออวยพรสาวหมอลำสิขออวยพร เอ้ยให้อยู่เกษมเด้อเจ้า ไปทำงานกินข้าวนำลูกเมียให้เจ้าอิ่ม แต่ก่อนเล่นนำแต่งาน เล่นนำแต่เวียกแต่งานเล่นนำเจ้าเจ้าบุญเจ้าสิบ่มีบัดนี้บุญดีแล้วเจ้ามาดำอยู่กันเกษียณไปทำงานบ่มีไปห่วงน้ำแต่น้ำปานขอให้สุขสำราญเด้อเจ้า ทั้งสองคนเลย พ่องพำและขอให้สุขเลิศล้ำสุขีนั้นเอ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  ให้เจริ นละพ่อนี้ อยู่กะเซมละพ่อนี้ อยู่กะเซมไอ้เด้นอ โอ้โอ้ยโอ้ยนะ โอ้ยนะโอ้ยนะเอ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 โอ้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 ยละนาสาธุค่ะอยู่ดีแม่งเด้อค่ะตามละพร หาลำเตยต่อกัน ตบมือกันได้เด้อค่ะ โอ้ยละพี่ชายเอ้ยจังว่าละพี่ชายเอ้ยขั้นมันจบจังเจ้าขั้นมันงามจังเจ้าละพ่ออยากดึงแขนเข่าผ้าขวัญป่อนใส่หน่วยเมื่อขัวป่อนใส่อายมือซ้ายป่อนใส่นางเจ้าผู้ตาตั้งหลัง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 พุนทางอายจะตรงบุญกุศลนี่แม่นจังพ่อบุญเจ้ากาจังมีเจ้าผู้ดีเลิศลำสองคนจังแม่นยาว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 เด้อไทยเด้อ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 จึกจึก เอ้ยเด้อเจ้ามาลุกมาแม่บ่ได้ แม่นสุคน ต่อผู้ล้อหล่อง ต่อผู้ล้อหล่องกินดองให้สมข่าวสาวมาลำสิไปนั่งไกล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 พอไกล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 ละพอได้แม่นอุ่นใจกกจิกผมมันมีหลายตนกกหล่นผมมันมีหลายงาจับจับผู้สาวมาล่ำมาแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วผู้ไม่มาแม่นบ่เป็นกินบ่เป็นน้องกาสิปอนขั้นแม่นนอนบ่หลับสาวมาล่ำนี่กาสิกอมสีก้อมสีก้อมสีก้อมหอมบ่หอมน้องกาสีก้ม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 กระดมหาเจ้าแม่นคืนไอ้นั่นละนาหนานวลนาละนาผู้นานวลนาหางตาละผู้สักไก่ใน หางตาละผู้สักไก่ในอยากเป็นไผ่อีเมเจ้าเดผมเจ้าเพกลางเอ้ยพวกผมเจ้าเพเจ้ากลางเอ้ยกลางเอ้ยอาสาธุค่ะสวดสวดขอบคุณค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะเด้อ